เมย์ ปทิดา จัดงานฉลองวันเกิด น้องมายู ลูกสาวคนเดียวอายุครบ 9 ปี เรียกได้ว่าหลายๆคนคงทราบกันดีว่า หนุ่มกรรชัยเม ปทิดา นั้นได้มีลูกสาวเป็นโซ่ทองคล้องใจหนึ่ง คนมีชื่อว่า น้องมายูเด็กหญิงภูรดากำเนิดพลอย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโร่และต้องบอกว่าล่าสุด เม ปทิดา นั้นก็ได้เผยโมเมนต์อบอุ่นหัวใจกลางโซเชียล หลังจัดงานฉลองวันเกิดลูกสาวคนเดียว น้องมายู อายุครบ 9 ปี โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เข้าสู่วัย 9 ขวบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม มายูขเมิดพลอย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม มายู 9 ขวบ ฉีกยิ้มทุกรูปมายุ 9THBD เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ้มแบบมายูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ้มที่เหมือนฝืนยิ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูขเมิดพลอย ท่ามกลางชาวเน็ตและคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดอายุครบ 9 ปีอย่างมากมาย